ตอนเราซื้อประกันในสัญญาประกันภัยเนี่ยไม่มีลายเซ็นเราไม่มีเงื่อนไขว่าเกิดเหตุแล้วเราต้องไปเซ็นต้องไปทํานั่นไปทํานู่นทนํานี่การซื้อประกันภัยคือการซื้อบริการจากบริษัทประกันภัยโดยที่เราต้องได้รับความสะดวกฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไว้ด้วย คือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผมคุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนายและในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อนโอเคนะครับสวัสดีครับมาดู EP 2วันนี้คุณจำเรื่องเก่าเดี๋ยวผมขึ้นสคริปต์เก่าให้ดูคร่าวๆอ่าอู่ก็ต้องแจ้งขอบเขตการต้มอ,อ่าว่าตัวนี้เสนอราคาไปแล้ว มันจะมีแท้เทียมถอดอะไระะเขาเรียกว่าอมันเป็นการผสมผสา,านะครับไม่ได้เบิกแท้ทั้งหมดต้องรับทราบอย่างนี้ครับอืแถ้าไม่เซ็นรับทราบจะเป็นอะไรไหมคะมันก็ยังทําต่อไม่ได้ครับู่อมรถโทรศัพท์มาบอกว่าผมไม่เข้าไปเซ็นจะไม่ซ่อมต้องมาเซ็นเจ้าของรถต้องมาเซ็นผมก็บอกไปแล้วว่าตอนเราซื้อประกันในสัญญาประกันภัยเนี่ยไม่มีรายเซ็นเราไม่มีเงื่อนไขว่าเกิดเหตุแล้วเราต้องไปเซ็นต้องไปทํานั่นไปทํานู่นทํานี่ การซื้อประกันภัยคือการซื้อบริการจากบริษัทประกันภัยโดยที่เราต้องได้รับความสะดวกฉะนั้นแล้วเมื่อเราชำระเงินเพื่อซื้อบริการเราต้องได้รับการบริการไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุแล้วเป็นภาระของเราแต่ภาระบางอย่างผมยอมรับครับว่าต้องเป็นภาระของเราเช่นส่งมอบกุญแจรถให้กับอู่ซ่อมรถอันนี้ก็คือภาระของเราการหาอู่ซ่อมรถก็เป็นภาระของบริษัทประกัน อู่ซ่อมรถในเครือบริษัทประกันภัยจะบอกว่าไม่มีอู่ซ่อมเลยตอนนี้ต้องรอคิวยาวไม่จริงครับไม่ใช่หน้าที่ของเราคุณมาดูนะพอผมไม่ไปเซ็นทําไมอู่ถึงโทรัพ์ศทมาตามไปรับรถแล้ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เคยไปเซ็นเลยว่าให้มาซ่อมรถให้ผมเป็นอู่ทางหอนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์ม